การที่ฮุนเซนเนี่ยเขารู้ตัวแล้วว่า วันนี้เศรษฐกิจภายในเขาเข้าสู่สภาวะเศรษฐกิจถดถอยขั้นรุนแรง มีหนทางเดียวที่เขาจะรอดคือการเปิดด่าน
อืม
เพราะนั้นเขาถึงทุ่มเทสรรพกำลังเปิดยุทธการกับเราที่ภูไอภูผาเหล็ก คือยิงยิงเริ่มยิงเราก่อนเลย แล้วเมื่อเช้านี้ก็ยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด มานะครับ อีกประมาณ ยี่สิบ ลูกที่จังหวัดศรีสะเกษ นะครับ แล้วก็ยิงมาที่สระแก้วด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย ฮุนเซนก็อาจจะใช้มุกเดิมคือต้องการประเทศที่สามที่สี่เนี่ยเรียกเราไปเจรจา
อืม
และผมผมมั่นใจเลยว่าถ้ามันเจรจารอบนี้มันจะต่อรองคือให้เปิดด่าน เพราะนั้นมันถึงสร้างสถานการณ์หนักๆคือวันนี้เล่น บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ยิงเข้ามาแบบไม่เลี้ยง ปืนใหญ่ยิงเข้ามาแบบแบบไม่เลี้ยง แต่ทางเราเนี่ยมันรู้ทัน เพราะว่าเราอพยพคนสี่จังหวัดออกแล้ว นะครับ ประมาณ ห้าแสน คน ซึ่งตอนนี้ที่มันยิงก็คือบ้านที่ไม่มีคน
อืม
นะมันก็เบาลงไปนะไอ้ความเสียหายตรงนั้นก็เดี๋ยวไอ้ตัวรัฐบาลคุณอนุทินก็ต้องไปชดใช้อะไรก็ว่าไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วในส่วนที่เหลือเนี่ย ผมเชื่อว่าวันนี้กัมพูชาเนี่ย ฮุนเซนเนี่ยเหลือเวลาน้อยเพราะอะไร เพราะผมได้ข่าวมาล่าสุดว่าเวียดนามกับลาวเนี่ย จะใช้กำลังลุกเข้ามาที่กัมพูชา
อ๋อ
นะครับ เหตุผลก็คือว่าวันนี้เนี่ย <coughs> เวียดนามกับลาวเนี่ยเขาอยู่ฝั่ง รัสเซียกับจีน นะครับ แล้ววันนี้รัสเซียที่ผมได้ข่าวมาเขาเพิ่มเติมกำลังให้ลาวเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นปืนใหญ่ ไม่ว่าเป็นรถถัง ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินขับไล่ แล้วการที่เวียดนามเนี่ยประกาศจะสร้างถนนนะฮะ ไปยังเกาะฟูกวกเนี่ยซึ่งมันเป็นเส้นทางยุทธศาสตร์ที่จะปิดท่าเรือเมืองเหลี่ยม นะครับ อันนี้เนี่ยถ้าเกิด ดำเนินการนะลุกเข้าประเทศเมื่อไหร่เนี่ยผมเชื่อว่าฮุนเซน หมดอนาคต